สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พบพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งครับผม อันนี้เป็นปลาทองครับผม น้องเอามาใส่ น้องเอามาเลี้ยง ให้พี่น้องเบิ่ง ปลาทอง เห็นบ่ครับพี่น้อง อาจสิเป็นสีส้มๆ แล้วก็ตัวสีดำนะ ตอนแรกนะเป็นบ่อปลาเข็งครับ ปลาเข็งใหญ่ คือบ่อนี่ขายหมดแล้ว ก็เลยเอาน้ำเติมไว้อะนะครับ เอาน้ำเติมไว้ บัดนี้บ่ได้เอาปลามาลง น้องก็เลยเอาปลาทองมาลงจ่อย ครับผม นี่นะครับ เฮ็ดจั่งใดจะเห็นตัวดำๆ เพิ่นน่ะวะ ตัวใหญ่ๆ น่ะ สีดำๆ อ่ะ มาไหม <laughs> บ่มาเลยครับผม ปลาทองนี่สีดำ สีดำครับ สีดำ เป็นเงาๆ อยู่ เห็นบ่ครับ เป็นเงาๆ แต่ว่าใหญ่เร็วเด้ครับ ใหญ่เร็ว เอามาลงบ่อนี่ บ่ได้ใส่ออกซิเจนเลยครับ บ่ได้มีออกซิเจนเลยครับ ปกติปลาทองนี่เพิ่นต้องมีออกซิเจนนะครับ แต่ว่าน้องเอามาลงใส่อันบ่อผ้ายางครับ เฮ็ดเอง ขุดเองครับผม มีขอบเรียบร้อย นี่ครับ ย้านแต่นกมากินแค่นั้นล่ะครับ <laughs> ครับ ใหญ่เร็วครับ จากแบบตัวละ น้องซื้อมาตัวละ 5 บาทครับ ตัวละ 5 บาท น้อยๆ ประมาณส่ำนิ้วโป้มือครับ ส่ำนิ้วโป้มือ เบิ่งเด้อครับ ตัวนี้เงาบักใหญ่หนึ่งครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ใหญ่เร็วครับ แล้วก็น้องเอาอาหารอันนั้นให้กิน อาหารปลาเข็งใหญ่ให้กินนำ <laughs> บ่ได้ให้กินอันอาหารปลาทองโดยตรง ให้กินอาหารปลาเข็งใหญ่ <laughs> จั่งว่าใหญ่เร็วนำ ครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม ตัวใหญ่ส่ำใด ตัวนี้ก็ส่ำประมาณ 3 นิ้วเนาะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ น้องขึ้นมาแล้ว น้องอ้วน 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 สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ